โซเชียลกล่อมโยเกิร์ต move on อย่าหันหลังกลับไป คิดว่าจะกลับไหม พีเคพร้อมอ้าแขนรับ หวาดเสียวกันทั้งประเทศแห่คอมเมนต์โยเกิร์ต แฟนคลับบอกให้ move on หลังพีเคประกาศให้กลับมา ชาวเน็ตและแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้กับโยเกิร์ตณัฐชา หลังเธอเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยการลงภาพของตนเองในลุคสบายๆเท่ๆกับเสื้อยืดแขนยาวสีขาวและกางเกงยีน ซึ่งโพสต์ดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางกระแสดราม่าของอดีตสามีอย่างพีเคปิยวัฒน์และโจลี่เหงียน นางแบบสาวชาวเวียดนามจนกลายเป็นประเด็นร้อนข้ามประเทศไปแล้ว แถมทางด้านพีเคยังพูดถึงอดีตภรรยา ถึงโอกาสที่จะกลับมาคุยกันว่าต้องว่ากันอีกที จนถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เพียบ โดยงานนี้แฟนๆ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในภาพดังกล่าวมากมายอาทิ สวยแพงแบบเอื้อมไม่ถึงเลยจริงๆค่ะ และบอกอีกว่าสวยของจริง สวยแพง สวยมีระดับรักคุณโยเกิร์ต และบ้างก็บอกว่าสวยหมดสิ่งมัวหมองในชีวิต น้องโยอย่ากลับไปหาคนพันนี้นะคะ เห็นเราเป็นแค่ทางเลือก เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ออร่าความสวยของคนหมดทุกข์ ยินดีกับชีวิตใหม่ที่จะไปได้ไกลกว่าเดิมนะคะ คุณโยเกิร์ตเป็นต้น ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับโยเกิร์ตณัฐชา และก็เห็นด้วยกับชาวเน็ตนะคะ ที่บอกว่าอย่าให้คนอื่นเห็นเราเป็นแค่ทางเลือก หรืออย่าให้เขาเห็นเราเป็นของตายนะคะสำหรับคุณโยเกิร์ตตอนนี้คุณต้องเป็นฝ่ายเลือก ไม่ใช่เป็นคนถูกเลือกค่ะ